ถ้าได้มีการตกลงกันไว้ในสัญญาประนีประนอมยอมความ หากต่อมาได้มีการทำผิดข้อตกลงในสัญญาประนีประนอมยอมความนั้น กรณีเช่นนี้จะสามารถอ้างข้อตกลงที่ได้มีการตกลงกันไว้ในสัญญาเดิม ก่อนที่จะมีการทำสัญญาประนีประนอมยอมความได้หรือไม่ แล้วถ้ามีการอ้างข้อตกลงในสัญญาเดิมนั้น จะถือว่ามีอำนาจตามสัญญา การกระทำไม่เป็นละเมิดได้หรือไม่ ถ้าพร้อมแล้วไปหาคำตอบกันค่ะ สำหรับการกระทำละเมิดนะคะ ก็ได้มีการบัญญัติไว้อยู่ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่สองศูนย์ โดยมาตรา สี่สองศูนย์ เนี่ยก็ได้มีการกำหนดไว้ว่า ผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมาย ให้เขาเสียหายถึงแก่ชีวิตก็ดี ร่างกายก็ดี อนามัยก็ดี เสรีภาพก็ดี ทรัพย์สินหรือสิทธิ์อย่างหนึ่งอย่างใดก็ดี ท่านว่าผู้นั้นทำละเมิดจำต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้น เมื่อเราดูตัวบทมาตรา สี่สองศูนย์ แล้วนะคะ เราก็จะได้หลักเกณฑ์ที่สำคัญสำคัญอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ ข้อด้วยกัน หนึ่ง ผู้ใดกระทำโดยจงใจหรือประมาทเลินเล่อ สอง กระทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมาย สาม ทำให้เขาเสียหาย เสียหายแก่ชีวิต ร่างกาย อนามัย เสรีภาพ ทรัพย์สิน หรือแม้กระทั่งสิทธิ์อย่างหนึ่งอย่างใดก็ได้นะคะ และองค์ประกอบข้อสุดท้ายหลักเกณฑ์ข้อที่สี่นะคะ เมื่อมันมีความเสียหายเกิดขึ้น จะต้องรับผิดเพียงใด เราก็ต้องเอาหลักเรื่องของการกระทำสัมพันธ์กับผลมาพิจารณาประกอบด้วยนั่นเองค่ะเราก็ได้ทราบหลักเกณฑ์ที่สำคัญสำคัญทั้งสี่ข้อไปแล้วนะคะ แต่ทีนี้ค่ะ ถ้าจะให้อธิบายครบทั้งสี่ข้อเลยเนี่ย ก็คาดว่าน่าจะต้องใช้ระยะเวลากันพอสมควรเลย เพราะฉะนั้นใน อี พี นี้นะคะ ก็ขออนุญาตพาทุกท่านเนี่ยไปลงรายละเอียดในส่วนของหลักเกณฑ์ข้อที่สอง คือการกระทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมายสำหรับการกระทำโดยผิดกฎหมายนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ มันก็คือการที่เราเนี่ยไม่มีสิทธิ์ไม่มีอำนาจที่จะทำได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราแปลความกลับกันนั่นก็หมายความว่า ถ้าเรามีสิทธิ์เรามีอำนาจเราก็สามารถทำได้แล้วก็ไม่เป็นละเมิดด้วย ที่บอกว่ามีสิทธิ์มีอำนาจทำได้ไม่เป็นละเมิด อำนาจที่ว่านั้นเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ อำนาจด้วยกัน หนึ่ง อำนาจตามกฎหมาย สอง อำนาจตามสัญญา สาม อำนาจตามคำพิพากษา และ สี่ สุดท้ายคืออำนาจตามความยินยอม ทีนี้ค่ะ ถ้าจะพูดทั้ง สี่ อำนาจเลย ก็ต้องใช้ระยะเวลาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยใน อี พี นี้ค่ะ เราจะเน้นไปที่อำนาจที่สอง นั่นคืออำนาจตามสัญญานั่นเอง เอาละค่ะ เมื่อเราได้ทราบหลักเกณฑ์ที่สำคัญสำคัญในเรื่องของการกระทำละเมิดตามมาตรา สี่สองศูนย์ ไปแล้วนะคะ แล้วก็บอกไปแล้วใช่ไหมคะว่าเราจะเน้นไปที่เรื่องของอำนาจตามสัญญา เพราะฉะนั้นเราลองมาปรับกับข้อเท็จจริงในคำพิพากษาฎีกาที่ หนึ่ ศูนย์สี่ศูนย์เก้า ปี สองห้าห้าห้า กันค่ะฎีกาเรื่องนี้นะคะข้อเท็จจริงได้ความว่าตัวของผู้เช่าซื้อกับผู้ให้เช่าซื้อเนี่ยเขาได้มีการมาทำสัญญาเช่าซื้อกันแล้วในสัญญาเช่าซื้อนะคะก็มีข้อตกลงว่าถ้าผู้เช่าซื้อไม่ยอมชำระค่าเช่าซื้อเมื่อไหร่ตัวของผู้ให้เช่าซื้อเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะยึดรถ ยึดรถไปแล้วเอาไปขายได้เงินไม่พอผู้เช่าซื้อเขาก็รับปากรับคำบอกว่าถ้าคุณเอาไปขายแล้วได้เงินไม่พอเนี่ยเรายินยอมที่จะให้คุณเนี่ยบังคับเอากับหนี้ที่เหลือทั้งหมดได้เลยหลังจากที่ได้มีการทำสัญญาเช่าซื้อไปค่ะข้อเท็จจริงก็ได้ความเพิ่มเติมต่อไปว่าตัวของผู้เช่าซื้อเนี่ยเขาก็ผิดนัดไม่ชำระค่าเช่าซื้อโดยปกติค่ะผู้ให้เช่าซื้อเนี่ยเขาก็ควรที่จะบังคับตามข้อตกลงที่ได้มีการตกลงกันไว้ในสัญญาเช่าซื้อถูกต้องไหมคะแต่ฎีกาเรื่องนี้ค่ะเขาไม่ได้ทำตามข้อตกลงที่ได้มีการตกลงกันในสัญญาเช่าซื้อเลยแต่ตัวของผู้ให้เช่าซื้อดันไปยื่นฟ้องคดีต่อศาล และเมื่อยื่นฟ้องคดีต่อศาลค่ะเขาก็มาทำข้อตกลงกันอีก โดยมีการทำสัญญาประนีประนอมยอมความโดยในสัญญาประนีประนอมยอมความนะคะเขาก็ได้มีการตกลงกันว่าหากผู้เช่าซื้อผิดนัดไม่ชำระค่าเช่าซื้ออีกผู้เช่าซื้อยินยอมให้ผู้ให้เช่าซื้อบังคับเอากับหนี้ทั้งหมดที่เหลือได้แต่ในสัญญาประนีประนอมยอมความไม่มีข้อตกลงไหนที่ยินยอมหรืออนุญาตให้ผู้ให้เช่าซื้อเนี่ยสามารถที่จะดำเนินการยึดรถได้หลังจากที่ได้มีการทำสัญญาประนีประนอมยอมความกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะผู้เช่าซื้อค่ะเขาก็ผิดนัดไม่ชำระค่าเช่าซื้อตามที่ได้มีการตกลงกันไว้ในสัญญายอมเหมือนเดิมเลยค่ะผู้ให้เช่าซื้อเขาก็เลยไปดำเนินการยึดรถจากผู้เช่าซื้อมาโดยอ้างว่าเขามีอำนาจยึดรถได้เพราะก่อนหน้านี้มีการทำสัญญาเช่าซื้อกันแล้วในสัญญาเช่าซื้อก็ให้อำนาจที่จะสามารถยึดรถได้เพราะฉะนั้นการที่เขาไปยึดรถมาเนี่ยมันจึงไม่เป็นละเมิดคำถามของเราค่ะการกระทำของผู้ให้เช่าซื้อเช่นนี้ที่ไปยึดรถมาเนี่ยเป็นละเมิดหรือไม่ ในเรื่องนี้นะคะศาลฎีกาก็ได้วินิจฉัยว่าเมื่อข้อตกลงตามสัญญาประนีประนอมยอมความระบุไว้เพียงว่าหากผู้เช่าซื้อซึ่งเป็นลูกหนี้ตามคำพิพากษาผิดนัดผู้เช่าซื้อยินยอมให้ผู้ให้เช่าซื้อบังคับเอากับหนี้ที่เหลือได้ทั้งหมดโดยไม่มีข้อความใดระบุให้สิทธิ์แก่ผู้ให้เช่าซื้อติดตามยึดรถยนต์พิพาทคืนดังนั้นเมื่อผู้เช่าซื้อผิดนัดชำระหนี้ผู้ให้เช่าซื้อก็ชอบที่จะร้องขอให้เจ้าพนักงานบังคับคดีไปดำเนินการบังคับคดีเอากับหนี้ที่เหลือตามคำพิพากษาตามยอมทั้งหมดพร้อมดอกเบี้ยได้ทันทีเท่านั้นแต่ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปยึดรถยนต์พิพาทได้อีกการกระทำของผู้ให้เช่าซื้อที่มอบหมายให้พนักงานของผู้ให้เช่าซื้อไปยึดรถยนต์พิพาทแล้วออกขายทอดตลาดจึงเป็นการผิดสัญญาประนีประนอมยอมความและเป็นการจงใจกระทำต่อผู้เช่าซื้อโดยผิดกฎหมายจึงเป็นละเมิด จากคำพิพากษาฎีกานะคะ เราก็จะสรุปได้ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะว่า เมื่อมีการทำสัญญาประนีประนอมยอมความกัน เราจะต้องบังคับกันตามสัญญาประนีประนอมยอมความเท่านั้น สัญญาเดิมข้อตกลงเดิมที่ได้มีการทำกันไว้ก่อนหน้านี้ เป็นอันระงับไป เมื่อมันระงับไปแล้ว แน่นอนค่ะว่า เราก็ไม่สามารถที่จะอ้างข้อตกลงเดิม แล้วบอกว่ามีอำนาจตามสัญญานะ สามารถทำได้นะ ไม่เป็นละเมิดนะ แบบนี้อ้างไม่ได้แล้วนะคะ เพราะเราจะมาผูกพันกันตามสัญญาประนีประนอมยอมความเท่านั้น เอาละค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการกระทำละเมิดตามมาตรา สี่สองศูนย์ นะคะ เราก็จะเน้นไปที่เรื่องของการกระทำโดยผิดกฎหมายนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านใดที่กำลังเตรียมตัวสอบค่ะแพ่งเนติบัณฑิต หนึ่งทับเจ็ดหก อยู่ก็ฝากคำพิพากษาฎีกานี้ไว้ด้วยนะคะ ฎีกาที่ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์เก้า ปี สองห้าห้าห้า นั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ก่อนจากกันไปก็ต้องขอฝากรายการโอมลอคอกฎหมายไว้ด้วย ซึ่งก็จะลงทางหน้าเพจสถาบันติวกฎหมายโอมลอของเราทุกวันจันทร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาหรือว่าเวลา ห้าโมงเย็น แล้วก็ลงทาง YouTube Channel ของสถาบันติวกฎหมายโอมลอของเราด้วยนะคะ ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ